เมื่อวานไปนาของ ครูหนึ่งนะครับพ่อของครูหนึ่งก็เลยได้ข่าน้อยนะข่าน้อยมา จะเอามาทำ อาหาร มากินที่บ้านในครัวครับวันนี้ พูดถึงเรื่องของข่าผักสวนครัวก็คิดถึงพี่สมชายไม่ได้ว่าแต่ก่อนบ้านของพี่สมชาย2 ไร่นะที่ทำเต็นท์ด้วยแล้วทำฟาร์มต้นไม้ด้วยก็คือพี่เขาบอกว่าเขาปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์อย่างข่านี่ปลูกเยอะๆๆๆแล้ว พอหน้าฝนแกก็จะเอามาลงถุงดำเพื่อที่จะขายหารายได้เข้า จุนเจือครอบครัวเพราะว่าพี่สมชายต้องเลี้ยงแม่ยายด้วย เลี้ยง ครอบครัวด้วย พี่สมชายบอกแต่ว่าคนไม่หวังดีเขาพาคนศรีสมพรมาแสดงก้ามดากว่าบ้านนี้นะ ของพ่อฉันเยอะแยะของแนวอยู่แนวอยากบ่อึด พาขนกันมาเต็มรถพากันมาเอามาขุด แล้วก็อยากจะ คือ ตั้งแต่คุณหนึ่งมาแหละเขาถึงไม่กล้า นะ ก็คือคนเขาทำงานทำอาชีพสุจริตทำไมต้องมาเบียดเบียนกันขนาดนั้น แล้วไปเอาไทยบ้านมา เอามาอันนี้ก็ของพ่อของพ่ออยากได้อะไรขุดเอาขุดเอาข่าที่ปลูกก็ไม่เหลือดอกกระเจียวก็ไม่เหลือแล้วจะเอาอะไรขายแล้วจะให้เขาเอาอะไรที่ไหนมาทำทุนต่อไป มันก็น่าคิดไหม ถ้าคนที่ใจบุญสายบุญเขาคิดน่ะเขาคงไม่เข้าข้างคนที่ไม่ดีแบบนี้การกระทำที่ต่ำมากๆอย่างหวายก็เหมือนกันพี่สมชายเขาเลี้ยงเขาอันนี้ไว้ หวายที่อยู่ข้างหลังบ้านเขาจะต้องเอาไปไหนเอาไปกลับบ้านอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วก็ฝากเพื่อนฝากลุงไม่ใช่ฝากหรอกคือพี่สมชายเอาไปแลกข้าวเพราะว่าพี่สมชายอยู่ทางนี้ร่มเกล้าเขาไม่มีนา เขาก็เลยไปแลกข้าว 3,000 เงินแบบนี้นะแต่ว่ามันได้ข้าวมามันมากกว่า 3,000 แต่อย่างพวกนี้พี่สมชายจะไปเลี้ยงมาตลอดปีจะได้ตัดหวายแต่วันนี้ มาตัดแหละจากศรีสมพรมาตัดแหละแท้แท้แล้วไม่เก็บฮอดหนามไอ้คนที่ดูแลคือครูหนึ่งเป็นคนดูแลให้เก็บกวาดเป็นคน ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้ แต่ทำไมเขามักง่ายและเห็นแก่ตัวจังเลยเพราะฉะนั้นพี่สมชายก็ว่าขุดออกทั้งหมดเลยพี่ ครูหนึ่งก็เลยขุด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 ออก ขุดแล้วเอาไป ขุดแล้วก็เอาไปปลูกแต่ว่าปลูกมันก็ตายเพราะว่ามันแก่แล้ว ขุดทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าจะลง ผลไม้ลงไม้ผล ก็คือนี่แหละคือทำไมพี่สมชายถึงเกลียดและโกรธ แล้วก็ไม่ชอบขี้หน้า เพราะอะไรเพราะว่าทำไม่ถูก อะไรที่เขาพี่สมชายขยันเขาปลูกเขาทำ แต่ขอโทษครูหนึ่งขยันกว่าพี่สมชายทีนี้ก็เลยปลูกอะไรไปณตอนนี้พอไม่มีพี่สมชายเหมือนกับว่าโอ้รอมาเป็นหลายปีอยากให้พี่สมชายตายคอยสิได้อยากได้หยังขายหยังก็ขายอยากได้อะไรก็มาเอา ก็นั่นแหละครูหนึ่งก็รอดูตอนนี้ว่ากรรมมันจะไปทางไหนทิศทางใดแล้วคนที่เขา คิดไม่ซื่อคิดไม่ตรงคิดไม่มีด้วย จิตบริสุทธิ์ จะเป็นยังไงให้มาเฝ้าพี่สมชาย มาเฝ้าพี่สม ให้มาเฝ้ายายมาอยู่กับยายแล้วพี่ ให้ยายจอยไปอยู่ไปเฝ้า ตอนพี่สมชายวาระสุดท้าย ก็บอกว่าจะเป็นจะตายเหมือนกันเข้าโรงพยาบาล แต่พอพี่สมชายตายเป็นยังไงทำไม มีเรี่ยวแรงพาหมอทรงเจ้ามาเดินโย่งโย่งไปไม่เห็นจะตาย แล้วก็พาหมอทรงเจ้าตัวปลอมมาทำความป่วนวุ่นวายทำให้กิจการเสียหายของถ้าผมเป็นพี่สมชายผมไม่มีวันให้อภัยอีกทั้งที่พี่สมชายนะเขาอโหสิแล้วอโหสิกรรมแล้วณวันที่เขาบวชเพราะว่าครูหนึ่งเองเป็นคนบอกให้อโหสิกรรมทั้งหมด เพราะว่าเราทำการค้าเราทำธุรกิจกิจการจะได้รุ่ง ก็ด้วยบุญอานิสงส์นี่แหละที่พี่สมชายอโหสินั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้คนที่ทำใครคิดไม่ซื่อแล้วทำร้ายกับพี่สมชายเขาเลยจะต้องรับกรรมอยู่ๆทำไมมีคนที่ จะต้องมา จัดการเขาหลังจากไม่มีสมชายแล้วทำไมมีคนคนหนึ่งที่มีอำนาจมีบารมีพอที่จะมาจัดการทั้งที่ไม่ได้อยากเสือกไม่ได้อยากวุ่นวายอะไรแต่มากระทบกับครูหนึ่งโดยตรง เพราะฉะนั้นก็คือ บอกไว้ก่อนเลยก็คือ พี่สมชายจะไม่ตายฟรีทุกอย่างจะถูกเปิดโปงทั้งหมดแล้วก็อะไรที่มาเบียดบังแล้ว ที่ทำให้พี่สมชายเขาเป็นทุกข์ ตลอดมาก็คือพวกนั้นเขาจะต้องได้รับผิด ได้รับ ในส่วนที่การกระทำของเขาใครกินไก่ของพี่สมชายก็เหมือนกัน กินแบบเย้ยฟ้าท้าดินโพสเฟซลงเฟซนะก็คือจะอยู่ไม่นานจะอยู่ไม่ ก็คือไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า กฎแห่งกรรมมันจะทำงานเป็นเงากรรมสะท้อนเลยเพราะว่ากรรมเป็นตัวกลาง กรรมตัวกำหนด ถ้ากรรมดีมันก็ได้รับผลดีสะท้อนกลับแต่ถ้าผลไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดีนั่นแหละสะท้อนกลับณตอนนี้ก็คือ ดูไปเรื่อยๆ คนที่ทำความดีก็จะมีแต่เจริญ ใครที่ทำไม่ดีคิดไม่ซื่อคิดไม่ดี พี่สมชายเนี่ยแต่ก่อนยอมรับว่าพี่สมชายก็โอเคก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าครูหนึ่งมารู้จักกับครูหนึ่งครูหนึ่งพาปฏิบัติธรรมครูหนึ่งพาทำบุญครูหนึ่งด้วยจิตบริสุทธิ์ซึ่งเขามีพื้นฐาน มีจิตใจที่อ่อนโยนแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยทำให้เขา ไปเหนือกว่าครูหนึ่ง แล้วเขาได้สร้างเจดีย์สร้างวัดสร้างอะไรมาก่อนครูหนึ่งด้วยซ้ำเขาก็เลย นั่นแหละมีคือเอาง่ายๆซะก็คืออานิสงส์ ยิ่งเขาสอนให้ครูหนึ่ง ทำกิจการทำอะไรนี่ครับ ทำกิจการสอนให้ทำหาเปลี่ยนงานเป็นเงิน ยิ่งครูหนึ่งทำเขายิ่งได้บารมีวันนี้ก็คือที่ผ่านมาพี่สมชายบอกหวย แล้ววันที่เทพครูหนึ่งเพิ่งมาเอะใจวันที่เทพ คือช่วงสงกรานต์ เทพขึ้นสวงสวรรค์ ภูมิเจ้าที่เนี่ยขึ้นไปเฝ้าองค์อินอยู่สวงสวรรค์ในช่วงสงกรานต์คนที่จะบอกหวยได้ก็คือ ที่จะบอกหวยได้ก็คือ ผีแสดงว่าพี่สมชายบอกเลขแล้วถูกผู้หนึ่งถูกหลายงวดซ้อนกันเลยก็คือแสดงว่าพี่สมชายยังเป็นผีอยู่ณวันนี้คือวันเกิดของพี่สมชายคล้ายวันเกิด19 เมษายน 2566 นะถ้าแล้วก็ ครบรอบปีก็คือ40น่าจะย่างเข้า47หรือ48นอ นั่นละเพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายที่พี่สมชายจะบอกหวยแล้วหลังจากนั้น พวกเราจะส่งอานิสงส์ให้พี่สมชายได้เกิดได้ขึ้นไปจุติเป็นเทพแล้วก็จะสร้างซึ่งก็พี่สมชายไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับพวกเราตลอดไป แต่คนที่มีสื่อสัมผัสเท่านั้นถึงจะรู้ว่าพี่สมชายเขามีความสุขหรือไม่มีความสุขณตอนนี้นะซึ่งยังไงก็ คุณหนึ่งก็ขอทำความดีต่อไปคนไหนที่ทำไม่ดีก็คุณหนึ่งก็จะเปิดโปงต่อไป